ตำลึงพืชสมุนไพรเพื่อสุขภาพและการรักษา ตำลึงมีวิตามินเอสูงช่วยบำรุงสายตา และยังมีวิตามินซีช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน รวมถึงแร่ธาตุต่างๆ เช่นแคลเซียมฟอสฟอรัส และธาตุเหล็กที่ดีต่อกระดูกและเลือด แคลอรี่ต่ำเหมาะสำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก เพราะเป็นผักที่มีแคลอรี่ต่ำแต่ให้เส้นใยอาหารสูงช่วยในระบบขับถ่าย ตำลึงมีสารที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดเหมาะสำหรับผู้ที่เสี่ยงต่อโรคเบาหวานต้านการอักเสบใช้ใบตำลึงทาแผลแมลงกัดต่อย หรือแผลอักเสบเพื่อลดอาการบวมแดงรักษาอาการคัน น้ำตำลึงหรือน้ำคั้นจากใบตำลึงช่วยบรรเทาอาการคันจากผื่นแพ้ หรือผิวหนังระคายเคือง บำรุงผิวพรรณช่วยลดริ้วรอย และทำให้ผิวชุ่มชื้น เนื่องจากมีสารต้านอนุมูลอิสระ ใบและยอดอ่อนใช้ปรุงอาหารเช่นแกงจืดตำลึงหรือใส่ในเมนูต่างๆ เพื่อเพิ่มคุณค่าทางอาหาร ใช้เป็นสมุนไพรทาภายนอก หรือรับประทานเพื่อบรรเทาอาการป่วย ตำลึงจึงเป็นพืชที่หาได้ง่ายดูแลรักษาง่าย และเหมาะสมสำหรับการนำมาใช้ประโยชน์ทั้งในด้านอาหาร และการรักษาสุขภาพ